สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วิดีโอนี้เราจะมาเรียนเรื่องการทำบัญชีรายรับรายจ่ายจาก Google Sheet นะครับ เริ่มต้นเข้า Google นะครับ เข้า Google ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ล็อกอินให้เรียบร้อยตามบัญชีของตัวเอง เสร็จแล้วเข้าไปสร้างโฟลเดอร์ที่จัดเก็บงานของตนเองให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย จนกระทั่งถึงโฟลเดอร์ที่ตัวเองตั้งใจว่าจะเก็บงานนะครับ เก็บงานของตน ให้มันเป็นระเบียบ เสร็จแล้วก็คลิกขวาเลยครับ สร้างตารางครับ Google Sheet ใส่ชื่อครับ เสร็จแล้วให้ไปยัง ชีตของเรานะครับ ชีตของเราที่ได้ส่งเป็นลิงก์ให้นักเรียนได้จัดการนะครับ ตัวนี้เราก็ไปสร้างลำดับ ตามนี้ครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็ไปสร้างครับ เรียบร้อยเพื่อให้มันดูรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือเราจะสร้างส่วนหัวเป็น ใส่ขึ้นบน เอาตัวนี้เลยครับ แล้วก็ขึ้นมาครับ แล้วก็ ตัวหนังสือ อาจจะใหญ่ขึ้นหน่อย ตัวหนาขนาดสัก 24 ใหญ่ไหม 24 ก็ น่าจะพอดี นะครับ แล้วก็จัดกึ่งกลางครับ อันนี้เราก็ สามารถที่จะจัดกึ่งกลางตัวหนาได้ ตัวหนังสือ อาจจะใหญ่ขึ้นมาหน่อย แล้วเราก็ กลุ่มตัวนี้ครับ แล้วก็ขยับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ วันที่รายการ รายการทำไม ขยับครับ ขยับ นี่ครับ ก็อยู่ที่เราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ เนี่ยก็จะได้ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ลำดับอาจจะเล็กลงกว่านี้นิดนึงวันที่ก็ใหญ่ขึ้นรายการก็ใหญ่ขึ้น นะครับรายการรายรับหรือเราจะทำเป็น2แบบครับ2แบบก็ได้ อย่างนี้เป็นต้นครับ ต้นครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็น Copy ตัวนี้ไปครับ แล้วก็ แค่นี้ นี่ก็จะเป็น อย่างนี้ครับ แล้วก็มาครับ เปลี่ยนสีหน่อย จะได้ไม่เหมือนกัน แบบนี้เป็นต้นนะครับอันนี้รายรับอันนี้รายจ่ายก็จะเป็นแบบนี้ครับทีนี้เราก็สามารถที่จะกำหนด ข้อมูลเช่น ลำดับที่1 2แบบนี้เป็นต้นนะครับก็ลงมา10 รายการด้วยกัน นะครับ10 รายการด้วยกัน ก็ จะตั้งแบบนี้เสร็จแล้วก็อาจจะ Copy ก็ได้ ลำดับตรงนี้ครับ ลำดับแบบนี้ นะครับแล้วก็วันที่ก็ วันที่เราสามารถที่จะใช้ ลักษณะพิเศษก็คืออย่างหนึ่งก็คือคลิกเลือกช่องนี้เสร็จแล้วไปที่ เดี๋ยวดูก่อนแทรกครับแทรก แล้วก็ ไปที่เครื่องมือใช่ไหมไม่ใช่ไปที่ข้อมูลครับไปที่ข้อมูลแล้วมาเลือกการตรวจสอบข้อมูลตัวนี้ คลิกเข้าไปครับ แล้วเลือก นะครับชีตนี้ก่อนก็ได้เลือกชีตนี้จาก นะครับเราก็เลือกจากนี้มาคลุมมาแบบนี้ครับ นะครับแล้วก็ตกลงครับตัวแรกช่วงที่2ก็คือเลือกวันที่ครับนี่วันที่ให้มันตรงกันกับตัวนี้นะครับวันที่ นี่ครับ ตามตัวนี้เลยครับแล้วก็ติ๊กถูกครับ ติ๊กถูกเสร็จแล้วก็ บันทึกครับ มาดูว่าเวลาเรา คลิก double click มันก็จะขึ้นเป็นปฏิทินแบบนี้ทุกช่องที่เราเลือกมาเมื่อกี้นะครับทุกช่องที่เราเลือกนั้นเวลาเราจะเลือกใส่ ข้อมูลเราก็สามารถที่จะเลือกใส่แบบนี้ นะครับ ให้มันอยู่กึ่งกลาง กึ่งกลางแบบนี้ครับ ไม่ต้องเอาใหญ่มากหรอกประมาณนี้ กึ่งกลาง ตัวนี้ก็อาจจะเป็นวันนี้ครับ ตัวนี้ก็ไปต่อครับ อาจจะไปลักษณะนี้ก็ได้เอาสัก 5 ข้อมูลนะครับ 5 ข้อมูล รายการ เราก็สมมุติขึ้นครับ หนังสือ สมุด รายรับนะครับ ดินสอ เอาแบบง่ายๆครับ อย่างนี้ครับ แล้วก็มาที่รายรับ อันนี้ก็ หนังสือกี่บาท ก็สมมุติว่า 10 บาท สมุดก็ 12 บาท ดินสอ 8 บาท ยางลบ 5 บาท ปากกา 13 บาท เป็นต้นนะครับ เป็นต้นนะ นี่คือข้อมูลครับ เบื้องต้น ทีนี้ก็มาตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จัดทำมาเหมือนกันครับ เหมือนกัน หรือจะ Copy มาก็ได้ นะครับ เราก็ไปเลือกเสร็จแล้วไปที่ ข้อมูลครับ ตัวนี้ครับ เลือกช่วง เลือกช่วงก็ คลิกเข้าไปครับ แล้วก็ลากตัวนี้ลงมานะครับ หรือใครจะเอายาวกว่านี้ก็ได้ เป็นร้อยก็ได้ครับ ตั้งเป็นร้อยก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เวลาเราเพิ่มข้อมูลทีหลังมา มันก็ จะได้นับช่องที่เราคลุมแบบนี้ ที่เราเลือกแบบนี้ select นะครับ ที่เรา select ไว้ นะครับ ไปอย่างนี้ครับ ต่อมา เลือก วันที่ครับ เพราะมันเป็นช่องวันที่เลือกเป็นติ๊กถูกครับ แล้วบันทึกครับ ก็จะได้ตามเกณฑ์ที่เรากำหนด เสร็จแล้วเราก็รายจ่ายมีอะไรบ้าง เราก็มาสมมติเรื่องของ วันที่รายการนะครับ เช่นตรงนี้เหมือนกัน ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ก็จะเป็นวันที่ที่เรา จ่ายก็สมมุติเอาครับ สมมุติเอา กึ่งกลาง เสร็จแล้วเราก็ลากมาแบบนี้เลยครับ ลากมาแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้อันนี้เป็นรายจ่ายนะครับ รายจ่ายแบบนี้เป็นต้น เมื่อเสร็จแล้วเราสามารถตีกรอบเป็นตารางนะครับ เป็นตารางได้ ตีกรอบเป็นตาราง เสร็จแล้วหัวข้อนี้อาจจะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง นะครับ จาก 12 ก็เป็น 10 18 น่าจะดี นะครับ 18 ถ้า 18 ใหญ่ไปก็สัก 16 นะครับ 16 นะ แล้วเราก็เทสีครับ สีส่วนหัวหน่อยนึง แบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้ววันที่ตรงนี้หรือรายการตรงนี้ <coughs> เราสามารถ ทำเป็น เส้นโค้งได้โดยการไปที่ตัวนี้ครับ เลือกแบบไหนเลือกแบบนี้นี่ก็จะมีรายการเกิดขึ้นแบบนี้ครับ แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ อันนี้วันที่ แบบนี้ครับ รายการตัวหนังสือใหญ่เกินครับ ตัวหนังสือใหญ่เกินก็ลดขนาด เหลือ 12 ก็ยังใหญ่อยู่ ลงมานิดนึงครับ ลักษณะแบบนี้ครับ รายรับรายจ่ายอะไรเกิดขึ้นมา อันนี้ทำเพียงแค่เป็นตัวอย่างให้น่าดูมากขึ้นแค่นั้นเองนะครับ แล้วเราก็อาจจะใส่สีก็ได้ครับ ใส่สี ตัวอักษรตัวหนังสือพื้นหลัง เพื่อให้มัน ดูดีมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เอาแค่ ส่วนของเนื้อหานะครับ ส่วนของเนื้อหา สีนี้ก็ได้ แล้วก็นี่ก็ได้ครับ ทำให้มันดูน่าดูมากขึ้น เนี่ยแบบนี้ครับ น่าจะพอได้นะครับ น่าจะพอได้ ทีนี้เราก็สามารถที่จะสรุปตัวเลข โดยที่เรา รายรับเนี่ยเราสามารถคำนวณสรุปลากมาครับ ให้มันเกินตารางมานิดหน่อย แล้วเราก็สามารถที่จะ ไปใช้คำว่า sum ครับ sum นี่ครับ อย่างนี้เป็นต้นแล้ว enter ครับ มันก็จะเกิดขึ้นมาครับ นี่คือรายรับที่เราได้มา รายรับ สรุปรายรับ นะครับ สรุปรายรับเราอาจจะ ชิดซ้ายอย่างนี้ก็ได้ครับ อันนี้ก็อาจจะอยู่กลางหรือชิดขวาก็ได้อย่างนี้ก็ได้ นะครับ แล้วก็ใส่สีมา ใส่สีแบบนี้เป็นต้น แล้วก็ตัวหนังสือครับ อาจจะเอาสัก 18 เพื่อให้ รายรับนะครับ รายรับ สรุปรายรับนะครับ ตีตารางนิดนึง ตารางขึ้นมาหน่อย หรืออาจจะเป็นตัวหนังสือสีอื่นก็ได้ หรือถ้ามันติดกันเกินไปก็อยู่ที่ความพึงพอใจของเรานะครับ อยู่ที่ความพึงพอใจ ทีนี้ก็อันนี้ราย รับนะครับ รายจ่าย ใส่ครับ มั่วๆไป นะครับ ใส่มั่วๆไป รายรับครับรายจ่ายครับลากมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่ sum เหมือนเดิมครับ sum enter ครับมันก็จะมาแล้ว นะครับเราก็ สรุป รายจ่าย นะครับสรุปรายจ่ายก็เหมือนเดิมครับอาจจะ ไปอยู่ฝั่งซ้ายอันนี้ก็อาจจะอยู่ตรงกลางนะครับ สรุปมาตัวหนา10เท่าไรเอ่ย12 12หรือ14 12พอ ก็ใส่ พื้นหลังครับ พื้นหลังอาจจะเป็นสีที่มันต่างกันหน่อยสี นะครับต่างกันหน่อยอันนี้ก็ควรจะเป็น12เหมือนกัน อย่างนี้เป็นต้นครับแล้วเราก็มาสรุปยอดสรุปยอดคือเราจะวางตรงไหนก็ได้นะครับสรุปยอด สรุปจำนวนเงินเราก็มาตรงนี้ครับตรงนี้เราต้องใช้คำว่า นะครับใช้คำว่าแล้วไปดูตัวนี้ก่อนก็ได้ครับไปดูตัวนี้ใช้คำว่า sum เหมือนกันนะครับ sum ใช้คำว่า sum เท่ากับครับ เท่ากับ sum sum เปิด แล้วก็เอาตัวนี้ครับ รายรับมาเป็นตัวตั้งลบครับลบด้วยรายจ่ายตัวนี้ครับ แล้วก็วงเล็บปิด enter ก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ ขนาด12หรือเอา14ก็ได้ใหญ่ขึ้นเด่นขึ้นมาหน่อย เด่นขึ้นมาหน่อยแบบนี้หรือถ้าตัวหนังสือมันใหญ่เกินก็สามารถที่จะขยายก็ได้หรือจะ รวมเซลล์ก็ได้นะครับรวมเซลล์ก็ได้แล้วแต่เรา ไปไหนดี ต่างสีกันหน่อยต่างสีกันหน่อยเหลือคงเหลือ16ครับคงเหลือ16บาทอันนี้คือแบบที่1นะครับ แบบที่1ต่อมาแบบที่2แบบที่2เครื่องหมายบวกครับชีต2เนี่ย ชีต2เราสามารถเอาหัวข้อ ของตัวเดิมมาก็ได้ครับ ลำดับวันที่รายการ รายรับ เอาแค่นี้พอนะครับ แล้วก็ไปชีต2ครับชีต2เราก็มาตรงนี้ครับ ตัวบนอาจจะเอามาเหมือนกันครับตัวบน บัญชีรายรับ นะครับ บัญชีรายรับแล้วก็ขีดจ่ายครับ จ่ายนะ อันนี้อาจจะเป็นช่องหมายเหตุก็ได้ นะครับ ช่องหมายเหตุขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็ ถ้ามันไม่เท่ากันขี้เกียจ ปรับปรุง นะครับขี้เกียจปรับปรุงก็มา Copy ครับ Copy แล้วก็ไปครับ หมายเหตุ มันก็จะได้ตามนี้นะครับ ตามนี้แบบนี้เป็นต้น แล้วเราก็ ใช้เป็น สูตรนะ สูตรนะครับ ใช้เป็นสูตรก็คือ ถ้าจำไม่ได้ก็มีเอกสารครับ มีเอกสารตัวนี้ นะครับ มีเอกสารตัวนี้ เราไปสร้างแบบนี้ครับ ใช้ เท่ากับครับ sum ช่องนี้ครับ รายรับช่องนี้ ลบด้วย ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ นะครับ ขาดช่องหนึ่งขาดช่องหนึ่งครับ ขาดช่องหนึ่ง ขาดช่องหนึ่งครับ ต้องมีคำว่า รายจ่ายครับ อันนี้รายรับ อันนี้รายจ่ายครับ นะครับ รายรับรายจ่าย คงเหลือ นะครับ คงเหลือ คงเหลือเป็นต้น แล้วเราค่อยมาช่องเว้นไว้หนึ่งช่องนะครับ เว้นไว้หนึ่งช่อง เสร็จแล้วเราก็เท่ากับครับ เท่ากับ sum sum ช่องนี้รายรับ ลบด้วย รายจ่ายครับ แล้วก็บวกด้วยช่องตรงนี้ครับ บวกด้วยช่องตรงนี้นะครับ แล้ววงเล็บปิดครับ เป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้เด็กมัธยมเขาทำกัน นะครับ เด็กมัธยมก็เรียนรู้วิธีการทำแบบนี้ อันนี้ก็ เอามาบอกเล่าต่อนะครับ อาจจะเป็นสีตัวหนังสืออาจจะเป็นสีน้ำเงินก็ได้เข้มๆหน่อยครับ นี่เป็นต้นเมื่อเรามีรายการเช่น วันที่ก็เหมือนเดิมครับ วันที่ คลิกแบบนี้เสร็จก็ไปที่ ข้อมูลครับ ไปที่ข้อมูล การตรวจสอบข้อมูล แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ เลือกตรงนี้หมายถึงว่าเราจะเอาตั้งแต่ช่วงไหนถึงช่วงไหนลากมานิดเดียว เสร็จแล้วเราก็ มาพิมพ์เอาตรงนี้ครับ 100 B4 ถึง B100 มันก็จะลากไป 100 ให้นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ วันที่ แล้วก็ติ๊กถูกครับ แล้วก็บันทึก มันก็จะไปที่ 100 ให้นะครับ ไปถึง 100 หรือว่าเราจะมาลากตัวนี้เพิ่มก็ได้ จริงไหม นี่มันก็จะขึ้นให้แล้ว เราก็มาเติมวันที่ตรงนี้ วันนี้อย่างนี้เป็นต้น เสร็จแล้วเราก็ รายการ มีอะไรบ้างรายการ มี วันนี้รับเสื้อ นักเรียนมา จำนวน 550 บาท รายจ่ายไม่มี นะครับ ซื้อขนมไปขนม ปังซื้อขนมปังมาเป็นรายจ่ายนะครับเป็นรายจ่ายก็ซื้อไปสัก50 บาท 50 บาทเห็นไหมตัวนี้ยังไม่ได้ลากนะครับยังไม่ได้ลากไป เราก็สามารถที่จะลากไปข้างล่าง ถึงตรงไหนแล้วแต่ครับแล้วแต่อย่างนี้เป็นต้นครับ แล้วแต่นะ เมื่อเราลากไปแบบนี้แล้วเราสามารถมากำหนดตรงนี้ครับเช่น เสื้อนักเรียนสมุดครับ สมุดอาจจะเป็นรายรับ รับมาอีก30 บาทมันก็จะเพิ่มนะครับมันก็จะเพิ่มนะ ตัวนี้อาจจะเป็น ซื้อ ปากกา1กล่อง นะครับ1กล่อง เราก็ใส่ตัวนี้ก็120ครับเมื่อเรา enter ตัวนี้ก็จะลบ เห็นไหมครับมันก็จะลบตามไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งครับแต่ขอติดไว้อย่างหนึ่งก็คือ ถ้า ตรงนี้นะถ้าไม่ต้องการให้มันแสดงเราก็ลบออกก่อนก็ได้ ลบออกก่อนเสร็จแล้วเรามาทำตัวนี้พิมพ์ลงไปข้างล่างแล้วค่อยมาลากตัวนี้ครับค่อยมาลากตัวนี้ลงก็ได้ อันนี้คือวิธีการนะเช่น ดินสอซื้อดินสอไปสัก5 บาทอันนี้ยังไม่โชว์นะยังไม่โชว์นะ ซื้อสมุดนะครับซื้อสมุดไป10 บาท 10 บาทหรือ3เล่มก็30อย่างเงี้ย สมุด3เล่ม อย่างนี้เป็นต้นนะครับสมมุติเอานะครับสมมุติข้อมูลเอาตัวนี้ก็เป็นวันที่ที่เราใช้จ่าย นะครับ อันนี้ก็ลำดับที่ 1อย่างนี้เป็นต้นนะครับลำดับที่1แล้วก็ลากมา ลากมาอาจจะไม่ขึ้นนะครับมันอาจจะไม่เรียงตัว ใช้วิธีการนี้ ลากลงมานะครับแล้วก็จัดกึ่งกลางซะ ก็จะได้แบบนี้ครับแล้วก็สมุดดินสอปากกายางลบ ยางลบ เราอาจจะซื้อไปสัก 60 บาทนี่เป็นต้นก็ไม่ได้โชว์ตรงนี้เราก็คลิกแล้วก็ลากมาครับ มันก็จะขึ้นให้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันก็จะบวกลบคูณหารไปเรื่อยๆเรื่อยๆของเรานะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถไปเปิดดูใน มือถือก็ได้นะครับ มือถือก็ได้ จัดให้มันเรียบร้อยด้วยเวลาทำงานนะครับ นี่คือลักษณะของการใช้งานของเรานะครับ ตัวเลขตัวนี้ใส่ผิด ต้องเริ่มจากตรงนี้ครับ เริ่มจากตรงนี้ เป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็ตีตารางครับ ตีตารางเป็นแบบนี้ครับ หรือจะให้มันตัวเลขมันอยู่กึ่งกลางก็ได้ นะครับ นี่คือวิธีการจัดการทำใน2ลักษณะของการใช้บัญชีรายรับรายจ่ายนะครับอันนี้ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ตามอัตภาพตามความคิดตามสิ่งที่เราต้องการออกแบบได้เลยนะครับ วิดีโอนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ